สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนู้นประตูท่าแพนะครับ แล้วก็ Starbucks นะครับ แล้วก็ตรงนี้ร้าน Mcdonald นะฮะ ตรงนี้เป็นโรงแรมimm Hotel นะครับ หลายคนอาจจะเห็นป้าย นี่ครับimm Hotel เดี๋ยวก็มารีวิวกันครับผม นี่ก็เป็นล็อบบี้โรงแรมนะครับ โรงแรมมีแค่อยู่3ชั้นนะฮะ ชั้นบน ชั้นล่างตรงนี้น่าจะทานอาหารตอนเช้าครับ เอเทรียมนะ เป็นที่ว่างข้างในอาคาร เป็นโซนขาวส้มนะครับ การตกแต่ง เตียงคู่ติดกัน มีโทรศัพท์ผมไม่เห็นปลั๊กไฟหัวเตียงนะ ห้องกว้างเหมือนกันครับ ผมวางกระเป๋าไว้ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เย็น ที่นั่งมีปลั๊กนะครับ มีปลั๊กแบบ USB ด้วยนะฮะ แล้วก็ของพวกนี้กาแฟชาของกินฟรี แต่ว่าพวกมาม่าอะไรพวกนี้ต้องจ่ายตังค์ครับ ตู้เสื้อผ้าแบบเปิด คนจะได้ไม่ลืมของนะครับ แล้วก็มีตู้เซฟที่วางของครับ หน้าต่างนิดเดียวครับมองไม่เห็นอะไรเห็นแต่ลานจอดรถบริเวณเป็นห้องน้ำครับ น้ำขวด2อันนั้นทานได้ มีเครื่องสุขภัณฑ์ มีไดร์เป่าผม ก็ส่วนห้องน้ำ น้ำอุ่นน้ำร้อนฝักบัว โถนั่งครับ มีสายฉีดนะฮะ ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้า มีเสื้อคลุมอาบน้ำ แล้วก็มีไฟถ่านไฟฉายยามฉุกเฉินครับ เขาจะมีที่กั้นไว้ ปกติแบตเตอรี่จะไม่ทำงาน พอดึงออกมาไฟจะสว่างครับ มีที่กั้นตรงนี้ เสียบกลับเข้าไปไฟก็จะดับ <laughs> เสียบไม่ตรงร่องนี่ครับ เสียบกลับเข้าไปแล้วดับละนี่เป็นมินิบาร์ครับ ของกินในนี้เสียตังค์โรงแรมอิมจะอยู่หน้าประตูท่าแพเลยโดยตรงนะครับ ตรงร้าน Mcdonald นะครับ โดดเด่นตรงทำเลนะครับ ราคาผมไม่แน่ใจนะสัก 2,000 หรืออะไรเนี่ยฮะ ก็ต้องเช็คกับเว็บจองโรงแรมนะ เพราะราคาพวกนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับวันที่จองแล้วก็ฤดู high season หรือ low season นะฮะ สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็มาดูบุฟเฟ่ มื้อเช้าโรงแรมimm Hotel นะครับ อยู่ตรง Mcdonald ท่าแพนะครับ ก็มีชากาแฟ น้ำผลไม้ครับ น้ำสลัด สับปะรดแตงโมสลัด ผัดมักกะโรนีข้าวเปล่า กะเพราไก่สับผัดผัก สปาเกตตี้กับเส้นซอสมะเขือเทศ ไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่ ไข่ดาวครับ ข้าวต้มไก่ ที่อุ่นขนมปังครับ ปาท่องโก๋นมสดครับ
มีข้าวต้ม มีข้าวต้มด้วยนะคะเอาไหมข้าวต้ม
กินหมดไปแล้วจานหนึ่งนะครับ มักกะโรนีกับกะเพราไก่ แล้วก็อันนี้ไข่ดาว อาหารก็โดยทั่วไปไม่มีอะไรมากครับ เบสิกสำหรับตอนเช้าครับ กาแฟ หอมดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ imm Hotel